ข่าวไทย พี บี เอส ความจริงโดยตัวจริง
ระหว่างเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงกล่าวย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการปราบปรามการค้ามนุษย์ซึ่งจะใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องตามข้อเน้นย้ำของนายกรัฐมนตรีกรณีกำชับการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบโดยเฉพาะการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ และยืนยันการจัดทำรายงานความคืบหน้าส่งให้กับสหรัฐอเมริกาหลังสหรัฐปรับลดอันดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของไทยในปีนี้ลงไปอยู่ในระดับต่ำสุดหรือระดับเทียร์สาม ขณะที่ช่วงบ่ายพลเอกประวิตรจะเป็นประธานการประชุมบริหารแผนยุทธศาสตร์จังหวัดชายแดนภาคใต้คาดการณ์ว่าจะมีการประเมินสถานการณ์ในช่วงวันหยุดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทั้งในพื้นที่ภาคใต้และกรุงเทพมหานครเพื่อวางมาตรการรับมือนะครับ รวมทั้งจะหารือการเตรียมพร้อมพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังมีรายงานว่าจะมีการประสานพูดคุยนัดแรกประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าพลเอกอักษราเกิดผลประธานที่ปรึกษากองทัพบกในหัวหน้าในฐานะหัวหน้าทีมพูดคุยได้พบกับดาโตะเซรีอามัดซัมซาฮินฮาซิมอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองมาเลเซียทำหน้าที่ผู้อำนวยการผู้อำนวยความสะดวกกระบวนการพูดคุยสันติสุข ได้หารือประสานกันเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับซึ่งฝ่ายมาเลเซียมีข้อเสนอให้ตั้งสำนักงานขับเคลื่อนการพูดคุยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยซึ่งประเทศมาเลเซียนั้นจะเข้าร่วมด้วยครับ